ความคืบหน้าล่าสุด ฤาษีท้าชนพระ ฤาษีเปิดหน้าท้าชนพระพล พูดชัด ใครชักใยลุงพล แจงเสกน้ำมัน ไม่ได้ทำจากศพ กรณีฤาษีคัมภีร์เคยพูดก่อนสร้างพญานาคว่า หากลุงพลไม่สร้างให้เสร็จก่อนปีใหม่ ไม่เร่งสร้างจะทำให้ลุงพลนั้นเดือดร้อนและถึงตาย ล่าสุด สาม กุมภาพันธ์ ทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับปู่ฤาษีคัมภีร์ คัมภีร์ปัญโย กล่าวชี้แจงว่าตนได้สื่อสารผ่านดวงธรรมพูดว่าถ้าจะสร้างให้สร้างเร็วๆ ไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดที่ว่าลุงพลจะต้องตาย ซึ่งดวงธรรมพูดเป็นปริศนาธรรม เพราะรู้ว่าถ้าสร้างไม่เสร็จจะเกิดปัญหาอย่างที่เป็นแบบตอนนี้ก็ได้ แต่หากไม่เชื่อและคิดว่าตนเป็นคนพูดคำดังกล่าวออกมา ให้ไปกินน้ำสาบานก็ได้ ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นการตีความที่ผิด พร้อมยังตำหนิสื่อหลายช่องที่นำไปตีความ จนทำให้สังคมเกิดความสับสนว่าตนเป็นคนพูดให้เร่งมีการสร้าง ไม่เช่นนั้นลุงพลจะถึงแก่ความตาย การที่ตนนั้นเดินทางไปบ้านลุงพลในวันดังกล่าวเป็นการเชิญจากพระอาจารย์พล ให้ไปดูสถานที่ว่าบริเวณลานดินดังกล่าวสามารถสร้างพญานาคได้หรือไม่ ตนได้สื่อสารผ่านดวงธรรม ยืนยันว่าสามารถสร้างได้ แต่จะมีกลุ่มคนสองจำพวก คือคนที่ทุกข์เพราะไม่มี โดยจะมีคนเข้ามาขอโชคขอลาภ กลุ่มคนทุกข์เพราะไม่รู้จักพอ คือกลุ่มคนที่หวังผลประโยชน์จากพญานาค และในการสร้างก็ต้องสร้างให้เร็ว พร้อมทั้งสื่อสารพูดคุยกับดวงธรรม เกี่ยวกับสีของพญานาค ลักษณะท่าทางแววตา และรวมถึงชื่อขององค์พญานาค ทั้งนี้ตนนั้นยังเคยประสบเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ช่วงแรกที่น้องชมพู่เสียชีวิต โดยพระพลได้ขอให้นั่งสมาธิ สื่อสารจิต ให้เข้าไปดูในหมู่บ้านกกอก ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตด้วยเหตุอะไร ซึ่งในวันนั้นตนนั่งสมาธิและถอดจิตไปตามที่พระพลบอก กระทั่งไปถึงลำห้วยที่อยู่ด้านหลังบ้านลุงพล โดยจุดดังกล่าวมียักษ์กุมพันสองตนขึ้นมาปรากฏอยู่ในสมาธิของตน และไม่ให้ตนเข้าไปในหมู่บ้านกกอก ลักษณะเหมือนต้องการปิดบังไม่ให้เข้าไปมองเห็น พร้อมกับชี้หน้าด่าตนว่าอย่ามากินยาแทนคนป่วย หรือแปลความหมายว่าอย่ามาวุ่นวายในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ตนจึงถอดจิตกลับมา เพราะได้รับการตักเตือนจึงไม่อยากเข้าไปยุ่ง โดยตนเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นอาจเป็นการเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่ลักษณะทำนองว่าไม่อยากให้เข้าไปยุ่งกับลุงพลและไม่อยากให้เข้าไปยุ่งกับน้องชมพู่ แต่ด้วยพระพลติดต่อมาตนให้ไปช่วยดูสถานที่ก่อสร้างพญานาค ด้วยตนที่มีความรู้ในด้านของพราหมณ์ และมีดวงธรรมประกอบกับรับปากกับพระพลแล้วจึงได้เดินทางไปดูสถานที่ให้ตามที่ปรากฏอยู่ในคลิปวันดังกล่าวและเพิ่งจะเห็นตามภาพนิมิตว่าบริเวณหลังบ้านลุงพลมีลำห้วยอยู่บริเวณจุดดังกล่าวจริงตามในนิมิต ทั้งนี้ปู่ฤาษีคัมภีร์ คัมภีร์ปัญโย ยังปฏิเสธว่าตนไม่ได้กล่าวถึงคำว่าลุงพลเป็นลูกหลานพญานาคและไม่ได้บอกว่าบ้านลุงพลมีวังพญานาคอยู่แต่ตนเป็นคนพูดออกมาเองว่าลุงพลกับพระพลมีสายสัมพันธ์กันซึ่งไม่ได้พูดถึงว่าลุงพลมีสายสัมพันธ์สัมผัสกับพญานาคดังนั้นจึงถูกตีความกันไปเองว่าพระพลชอบปั้นพญานาคจึงทำให้ลุงพลมีสายสัมผัสและลูกหลานของพญานาค นอกจากนี้ตนไม่ใช่คนดำริหรือทำให้มีการสร้างพญานาคความจริงก็คือความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตายดังนั้นใครที่เป็นคนดำริให้สร้างหรือเป็นแนวคิดให้สร้างตั้งแต่แรกก็คงจะรู้ตัวว่าเป็นใครซึ่งการที่ตนไปโผล่อยู่ในคลิปวันแรกก่อนที่จะสร้างพญานาคเป็นเพราะมีการมาเชิญและนิมนต์พระพลให้ไปที่บ้านตนจึงต้องเดินทางไปทำหน้าที่ในศาสตร์วิชาที่เรียนมาและไม่รู้ว่าลุงพลไปเอาเงินมาจากไหนในการสร้างพญานาคครั้งนี้เพียงแค่มาดูข่าวรู้ทีหลังว่าเปิดรับบริจาคเท่านั้นซึ่งตนไม่ได้มีส่วนกับการอยู่เบื้องหลังและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินรายได้และปัจจัยทั้งหมด ส่วนเรื่องความสนิทกับพระพลและลุงพลยอมรับว่าสำหรับพระพลตนรู้จักกันมานานแล้วเพราะก่อนหน้านี้เคยร่ำเรียนวิชามาด้วยกันแต่ตนเลือกที่จะมาเดินทางในสายนี้แต่พระพลเลือกที่จะปฏิบัติแล้วบวชเป็นพระในส่วนของลุงพลตนไม่รู้จักเพราะทุกครั้งที่เจอกับพระพลก็จะต้องเจอกับลุงพลด้วยทุกครั้งตามหน้างานเท่านั้นรวมๆแล้วประมาณห้าครั้งความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ปิดบ้านคุยลับกับลุงพลแจ้งจับแก๊งร่วมลุงพลตัดไม้โดนนับสิบคนสี่คนไม่หนีทนายพบลุงฉะสื่อบิดเบือน กรณีรายชื่อกลุ่มยูทูบเบอร์ที่เกี่ยวข้องกับการตัดไม้ข้างบ้านลุงพลซึ่งขณะนี้ไม่อาศัยอยู่ในพื้นที่แล้ว ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเดินทางไปกลับเพื่อหลบหนีสื่อมวลชนและการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ โดยกลุ่มคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายชัยพลวิภาหรือลุงพล เจ้าของช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ สอง นางสมพรหลาโพหรือป้าแตน เจ้าของช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ สาม นายพงษ์ไม่มีช่องเป็นของตัวเอง ทำคลิปให้ลูกสาวมาต่อยแชนแนล สี่ นายชิด ช่องชิดปากแปร ห้า นายนิคมช่องมานาสเตอรี่ หก นายเอ็ม เอ็มมะลูนายแชนแนล เจ็ด นายนุ บ่าวนุ หลานลุงพล แปด นายโจ้ ยูทูบเบอร์ช่วยโค่นไม้และช่วยลากไม้ เก้า นายอ๋อ หรือนายธนาธร ธนันไทยสงฆ์ช่องอ๋อ ดี ไอ วาย คนสนิทลุงพล สิบ ชาวบ้านกกอก สิบเอ็ด นายชาญชัยช่องกินให้อ้วนรวย เมื่อ สาม กุมภาพันธ์ หกสี่ นายพรพิรม อุรุแสง ผอ.สำนักงานป่าไม้ จังหวัดมุกดาหาร เปิดเผยว่า ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ป่าไม้เตรียมเอกสารร้องทุกข์กล่าวโทษลุงพลกับพวกที่ปรากฏในคลิปทุกคน โดยจะร้องทุกข์ในสองข้อหาคือร่วมกันทำไม้ ตามมาตรา สิบเอ็ด พรบป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และร่วมกันทำไม้ ตามมาตรา สิบสี่ พรบป่าสงวนแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด ต่อพนักงานสอบสวน สภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร เบื้องต้นพบมีการตัดต้นไม้ สี่ ต้น ส่วนกรณีของนายชัยพลวิภาลุงเขยน้องชมพู่นั้นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่ได้แสดงอาการคุกคามสื่อมวลชนจนเกิดเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของลุงพลหลังจากที่ถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จ ทีมข่าวได้ลงพื้นที่บ้านลุงพลตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร โดยสังเกตเห็นนายโจ้ นายอ๋อ ดี ไอ วาย นายพงษ์และนายนิคม ยูทูบเบอร์ที่ช่วยลุงพลโค่นไม้กลับมาอยู่ในพื้นที่บ้านลุงพลแต่ไม่ยอมให้สัมภาษณ์และรีบหลบหนีทีมข่าวทันที ในช่วงบ่ายนายอ๋อได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับโดยนั่งไลฟ์สด อยู่ที่กระท่อมจุดสร้างพญานาคซึ่งจากที่นายอ๋อพูดกับแฟนคลับระบุว่าจะมีการถ่าย ถนนและพูดคุย รวมถึงไม่มีการถ่ายบ้านลุงพล เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกา ทนายสมเกียรติเดินทางพบลุงพลและป้าแต๋น ซึ่งคาดว่าจะมาพูดคุยเรื่องคดีรุกป่า และตำหนิสื่อที่นำเสนอข่าวบิดเบือน หลังจากนั้นก็จะ มีการนั่งพูดคุยกับยูทูบเบอร์ ซึ่งทีมข่าวนั่งสังเกตและถ่ายภาพอยู่ห่างๆ ส่วนบรรยากาศบริเวณบ้านของลุงพลค่อนข้างเงียบเหงา ไม่มีชาวบ้านมาเที่ยวเหมือนเมื่อก่อน แต่สังเกตว่าวันนี้ได้มีชาวบ้านนำผลไม้และพวงมาลัยมากราบไหว้รูปปั้นพญานาค ปาริจิตตนาคราช